สารเคมีหรือตัวทำลายอื่นความจุไม่น้อยกว่าหนึ่งลิตร แต่บรรจุมากกว่าเนี่ย จุเต็มที่กี่ลิตรครับ
ตัวนี้สิบสองลิตรครับ
เต็มที่สิบสองลิตรเอ่อ ไม่น้อยกว่าสิบสองลิตร ได้สิบสองลิตรถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงทำด้วยวัสดุทนไฟกับความร้อนเองตอนนี้ ถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินอะไรใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับ
บรรจุเต็มที่ได้กี่ลิตรครับ
หนึ่งจุดสี่ลิตรครับ
หนึ่งจุดสี่ลิตร
เขาก็ลิตรเขาก็ลิตรครึ่ง
เออ
ครับ
น้ำปรับเครื่องเปล่าโลแล้วไม่ได้รวมยาเคมีอื่นสิบห้าไม่เกินสิบห้าโล โอ้ยกี่โลวะเนี่ย
ไม่เกินน่าจะอยู่ประมาณ
อุปกรณ์ตามเครื่องนี้ชุดเครื่องมือซ่อมบำรุงหนึ่งชุด
ไม่ให้เจนแล้วเอาหาย
ชุดเครื่องมืออยู่ไหนครับ
อันนี้ครับ
เออ
ไม่ลงเป่า
เครื่องมือเครื่องใช้เนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นแบบเวลาเวลาเอามาผสมน้ำมันหรือว่าผสมน้ำยา
อ๋อนึกว่ากองเบียร์สด
ใช้ได้
ได้
ล้างสะอาดไม่ใช้ได้หมดแต่ใครจะฆ่า
นึกว่ากองเบียร์สด
แล้วก็คู่มือการใช้รายละเอียดโครงสร้างชิ้นส่วนและตารางแสดงอัตราการไหลของสารเคมีตามลำดับบัญชีอ่าอยู่ไหนครับเนี่ยอันนี้บาเรื่องไหนครับ
มีค่ะ อยู่อยู่ที่ หนูหยิบมาให้นะคะ
อ่า